นี่ใช่ไหมไปชมกัน
เราหยุดน้
วันนี้มาแจกลอกหยดน้ำสีไทเทตัวนี้พร้อมกับคันสีแดงแล้วก็จะแถมสายกับเหยื่อให้เด็กๆด้วยนะครับกิจกรรมยังไงวันนี้เลขหนึ่งเลขสองเลขสามเคยเล่นอยู่เนาะ โหเลขหนึ่งกระโดดทางไหน
ถึงแน่
เออเลขสอง
ทางนี้
ตรงกลางเลขสามฝั่งนู้นนะโอเค สาม โอเค สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เอาไป เออเอาละเอาละเหลือสี่คนหนึ่ง
เอาหัวสาม
โอเคหนึ่ง โอเคสอง
เอาใหม่ได้ไหมไม่ได้
สามไม่ได้แล้ว
จะให้เล่น
หนึ่ง เอาไป
โอ้ไม่ได้นะเจอ
หนึ่ง สอง สอง สาม หนึ่ง โอเคหนึ่ง สอง สาม สอง ตอนนี้เราอยู่สองคนนะครับ
เอาใหม่ได้ไหม
เหลือแค่สองคน
ไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
เอาเรานี้เราสองคนดูนะว่าใครจะเป็นคนได้นะโอเคหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง ยังยังยัง
ยกยกยก
หนึ่ง ยังยังยังค่ะยังไม่เข้าเส้นโอเคหนึ่ง
เอาอย่าง
สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง ช้าแล้วให้โอกาสเพื่อนไหม
ให้ให้ให้
ฮะ
ให้ให้อยากเล่นต่อ
ไม่ใช่หรือเปล่า
ให้ให้
ฮะ
ให้ให้
ใช่หรือเปล่า
ให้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 
ไม่ใช่ อ่ะ นี่นะเดี๋ยวผู้โชคดีของเรา มาอยู่ตรงกล้องหน่อย นี่
ไม่ไอ้กีตาร์มันเล่นไม่เป็นไม่เป็น
เออดูล็อกหยดน้ำหนึ่งตัวให้กับผู้โชคดีของเรานะครับมา
เอาพี่บ้าไอ้กีตาร์มันเล่นไม่เป็นเป็น
เป็นอยู่เอาไปเดี๋ยวก็ตีเป็นเดี๋ยวพี่เอาเหยื่อมาแจกให้
เออลองโยนดูก่อน
อยากได้ตัวนี้ใช่ไหมไปชมกัน
เราหยุดน้ำ
โอเคเห็นได้ตัวนี้อ่ะสวยละอยากได้ตัวไหน
ตรงนี้
ตัวนี้เหรอโอเคให้ตัวนี้ไปเก่งได้ตัวไหน
ตรงนี้
ตัวนี้เราจะได้ตัวไหน โอ้ยเหลือเท่านี้แล้วเหลือแต่สไตรเกอร์จะได้งานปลาช่อนหรือปลาชะโดถ้าสไตรเกอร์จะได้ตะขอเบ็ดด้วยหนึ่งตัว
เอาสไตรเกอร์
เอาตัวสีไหน
เอา
สีเขียวหรือสีส้มหรือตัวปลาช่อนปลาชะโด
เอา สไตรเกอร์ถ้าเลือกคือ
เอาตัวไหน
เอาสี
แต่เราต้องใส่ตัวตะขอเบ็ดด้วยนะเดี๋ยวพี่ใส่ตะขอเบ็ดให้ โอเคนี่
ได้เบ็ดด้วย
ไป